สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในส่วนของการทำเงินฟรีได้รับจากการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการถอนเงินนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเข้าบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้นะครับว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่แล้วก็การถอนเงินเนี่ยยังจ่ายหรือเปล่านะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจในการเล่นแอปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวแอปเนาะในการถอนเงิน 1,400 บาทนะครับใครที่ต้องการเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้ด้วยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้เรียบร้อยแล้วในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของตัวแอปนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยโอเคนะครับในส่วนของหน้าแอปนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูมี3เมนูด้านล่างนะครับมีระบบการเชิญนะครับอันที่1นะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ในการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันเงินรางวัลได้รับเท่ากันจากการเชิญนะครับกดเชิญเลยตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับคัดลอกเนื้อหานะครับเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการโปรโมทหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับตามความสะดวกได้เลยสำหรับด้านล่างเนี่ยจะมีการกรอก ID คำเชิญนะครับหรือว่ากรอกรหัสโค้ดแนะนำนั่นเองนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถเอารหัสโค้ดของเพื่อนมากรอกก่อนได้เลยนะมีของใครก็ใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับฝากไว้ด้วยละกันต่อมานะครับเมนูที่2นะครับเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำภารกิจได้ทุกวันเลยนะครับภารกิจมีอะไรบ้างก็แบ่งปันก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับดาวน์โหลดและลองเล่นนะสิทธิประโยชน์ในการดูวิดีโอโฆษณานะครับสามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยเมนูที่3นะครับเป็นการเล่นเกมทำภารกิจงานโต้ตอบเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นแอปเพิ่มเติมในการเล่นนะก็กดเข้าไปเล่นตรงนี้ในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่แท็บเมนูนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับซึ่งในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะต้องทำการเล่นภายในเกมก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนเนาะสุ่ม8ครั้งรับ 100% นะครับรางวัลทั้งหมดตามนี้เลยต่อมาก็อันที่2นะครับเป็นงานโต้ตอบนะครับที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับต่อมาอันที่3นะครับที่เป็นรูปซองจดหมายนะตรงนี้จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญหรือว่ารหัสโค้ด ID ของเพื่อนนะก็ใส่ลงไปได้ ฝั่งขวามือเนี่ยมี 2 อันนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นกล่องของขวัญนะครับจะเป็นในส่วนของการปันผลรายวัน การปันผลรายวันเนี่ยเราสามารถรับเพิ่มเติมได้นะครับในการเล่นนะครับ เป็นการผ่านด่านรับโบนัสทุกวันไม่จำกัดนะครับตามนี้เลย ในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็กดรับตรงนี้ได้นะสำหรับ VIP เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการแชร์ไปยัง Facebook นะครับเราก็สามารถแชร์ได้ตามนี้นะครับไม่เสียเงินนะ ต่อมานะครับในการถอนเงินเนี่ยมันมี 2 แบบนะครับแบบตั๋วเงินเขียวนะครับก็คือตรงนี้สำหรับตั๋วเงินเนี่ยมันจะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนแล้วก็การเล่นทำภารกิจ login นะครับครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ ซึ่งการทำยอดตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราถอนที่ 1,400 บาทนะครับแต่ว่ามันคงไม่ให้เราถอนง่ายๆนะครับมันควรที่จะมีการทำภารกิจเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วแต่ระบบว่ามันจะให้เราทำอะไรนะครับก็มีคอมเมนต์ inbox สอบถามเข้ามาในส่วนของการถอนเงินทำไมมันถอนไม่ได้สักทีทั้งๆที่ก็ทำครบแล้ว ซึ่งพอเราทำครบแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มรอบเข้ามาให้เราทำอีกนะครับเราก็ทำตามรอบถ้าเราต้องการอยากจะถอนเงิน 1,400 บาท มันเป็นยอดที่เยอะนะในการถอนเงินครั้งเดียว 1,400 บาทเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ให้เราถอนแบบง่ายๆนะครับบางคนมันก็จะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าเราอยากจะถอนเราก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จตามที่เขากำหนดนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เคยถอนนะ 1,400 บาทนะครับเพราะว่าผมยังทำภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะต่อมาการถอนเงินโดยการใช้คะแนนเหรียญทองเนี่ยผมถอนบ่อยนะครับตรงนี้ทุกคนก็สามารถถอนได้เมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนนะครับขั้นต่ำในการถอนเงิน 10,000นะครับ10,000 เหรียญทองหรือประมาณ 10 บาทนะครับการถอนเงินเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 10 บาทเนาะการถอนครั้งล่าสุดผมได้ถอนไปในเดือน 10 นะวันที่ 3 133.87 สตางค์นะครับก็ได้รับเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนอีก 97.453 นะกดถอนทั้งหมดเลยใส่เบอร์ wallet ในการถอนเงินนะครับอันนี้คือยอดที่ถอนนะกดยินดีรับไปนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เขาจะให้เราอีก 19 บาทเราก็กดยินดีรับได้เลยการถอนเงินอยู่ที่ประวัติด้านบนขวามือตรงนี้นะครับได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วต่อมาขั้นตอนการเล่นนะครับการเล่นเกมเนี่ยคือจะมีตัวสุนัขตรงนี้อยู่เห็นไหมนี่ครับตรงนี้จากรังผึ้งนะครับเราจะต้องป้องกันมันนะครับนี่ครับโดยการลากนะลากอย่างไรก็ได้นะครับเพื่อป้องกันสุนัขไม่ให้โดนผึ้งต่อยนะครับผมแค่นี้เลยนะครับมันก็จะผ่านด่านผ่านระดับเลเวลไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเล่นนะครับเราจะต้องใช้นะครับในส่วนของตัวกระดูกตรงนี้นะในการเล่นนะครับเราก็เล่นแบบนี้ง่ายๆเลยเล่นแค่นี้นะครับป้องกันสุนัขไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเล่นผ่านด่านหรือว่าผ่านระดับเลเวลเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเงินเขียวขึ้นมานะครับเราก็สามารถเก็บเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้อันนี้คือขั้นตอนการเล่นแล้วก็การถอนเงินประมาณนี้เลยในส่วนของยอดเงินที่ถอนไปก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจในการเล่นแอปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวแอปเนาะในการถอนเงิน 1,400 บาทนะครับใครที่ต้องการเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้ด้วยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้เรียบร้อยแล้วในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของตัวแอปนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยโอเคนะครับในส่วนของหน้าแอปนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูมี3เมนูด้านล่างนะครับมีระบบการเชิญนะครับอันที่1นะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ในการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันเงินรางวัลได้รับเท่ากันจากการเชิญนะครับกดเชิญเลยตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับคัดลอกเนื้อหานะครับเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการโปรโมทหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับตามความสะดวกได้เลยสำหรับด้านล่างเนี่ยจะมีการกรอก ID คำเชิญนะครับหรือว่ากรอกรหัสโค้ดแนะนำนั่นเองนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถเอารหัสโค้ดของเพื่อนมากรอกก่อนได้เลยนะมีของใครก็ใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับฝากไว้ด้วยละกันต่อมานะครับเมนูที่2นะครับเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำภารกิจได้ทุกวันเลยนะครับภารกิจมีอะไรบ้างก็แบ่งปันก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับดาวน์โหลดและลองเล่นนะสิทธิประโยชน์ในการดูวิดีโอโฆษณานะครับสามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยเมนูที่3นะครับเป็นการเล่นเกมทำภารกิจงานโต้ตอบเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นแอปเพิ่มเติมในการเล่นนะก็กดเข้าไปเล่นตรงนี้ในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่แท็บเมนูนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับซึ่งในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะต้องทำการเล่นภายในเกมก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนเนาะสุ่ม8ครั้งรับ 100% นะครับรางวัลทั้งหมดตามนี้เลยต่อมาก็อันที่2นะครับเป็นงานโต้ตอบนะครับที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับต่อมาอันที่3นะครับที่เป็นรูปซองจดหมายนะตรงนี้จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญหรือว่ารหัสโค้ด ID ของเพื่อนนะก็ใส่ลงไปได้ฝั่งขวามือเนี่ยมี2อันนะครับอันแรกเนี่ยเป็นกล่องของขวัญนะครับจะเป็นในส่วนของการปันผลรายวันการปันผลรายวันเนี่ยเราสามารถรับเพิ่มเติมได้นะครับในการเล่นนะครับเป็นการผ่านด่านรับโบนัสทุกวันไม่จำกัดนะครับตามนี้เลยในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็กดรับตรงนี้ได้นะสำหรับ VIP เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการแชร์ไปยัง Facebook นะครับเราก็สามารถแชร์ได้ตามนี้นะครับไม่เสียเงินนะต่อมานะครับในการถอนเงินเนี่ยมันมี2แบบนะครับแบบตัวเงินเขียวนะครับก็คือตรงนี้สำหรับตัวเงินเนี่ยมันจะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนแล้วก็การเล่นทำภารกิจล็อกอินนะครับครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ซึ่งการทำยอดตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราถอนที่ 1,400 บาทนะครับแต่ว่ามันคงไม่ให้เราถอนง่ายๆนะครับมันควรที่จะมีการทำภารกิจเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วแต่ระบบว่ามันจะให้เราทำอะไรนะครับก็มีคอมเมนต์ inbox สอบถามเข้ามาในส่วนของการถอนเงินทำไมมันถอนไม่ได้สักทีทั้งๆที่ก็ทำครบแล้วซึ่งพอเราทำครบแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มรอบเข้ามาให้เราทำอีกนะครับเราก็ทำตามรอบถ้าเราต้องการอยากจะถอนเงิน 1,400 บาทมันเป็นยอดที่เยอะนะในการถอนเงินครั้งเดียว 1,400 บาทเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ให้เราถอนแบบง่ายๆนะครับบางคนมันก็จะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าเราอยากจะถอนเราก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จตามที่เขากำหนดนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เคยถอนนะ 1,400 บาทนะครับเพราะว่าผมยังทำภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะต่อมาการถอนเงินโดยการใช้คะแนนเหรียญทองเนี่ยผมถอนบ่อยนะครับตรงนี้ทุกคนก็สามารถถอนได้เมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนนะครับขั้นต่ำในการถอนเงิน 10,000 นะครับ 10,000 เหรียญทองหรือประมาณ 10 บาทนะครับการถอนเงินเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 10 บาทเนาะการถอนครั้งล่าสุดผมได้ถอนไปในเดือน 10 นะวันที่ 3 133.87 สตางค์นะครับก็ได้รับเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนอีก 97.453 นะกดถอนทั้งหมดเลยใส่เบอร์ wallet ในการถอนเงินนะครับอันนี้คือยอดที่ถอนนะกดยินดีรับไปนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เขาจะให้เราอีก 19 บาทเราก็กดยินดีรับได้เลยการถอนเงินอยู่ที่ประวัติด้านบนขวามือตรงนี้นะครับได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วต่อมาขั้นตอนการเล่นนะครับการเล่นเกมเนี่ยคือจะมีตัวสุนัขตรงนี้อยู่เห็นไหมนี่ครับตรงนี้จากรังผึ้งนะครับเราจะต้องป้องกันมันนะครับนี่ครับโดยการลากนะลากอย่างไรก็ได้นะครับเพื่อป้องกันสุนัขไม่ให้โดนผึ้งต่อยนะครับผมแค่นี้เลยนะครับมันก็จะผ่านด่านผ่านระดับเลเวลไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเล่นนะครับเราจะต้องใช้นะครับในส่วนของตัวกระดูกตรงนี้นะในการเล่นนะครับเราก็เล่นแบบนี้ง่ายๆเลยเล่นแค่นี้นะครับป้องกันสุนัขไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเล่นผ่านด่านหรือว่าผ่านระดับเลเวลเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเงินเขียวขึ้นมานะครับเราก็สามารถเก็บเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้อันนี้คือขั้นตอนการเล่นแล้วก็การถอนเงินประมาณนี้เลยในส่วนของยอดเงินที่ถอนไปก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ